ครับ สวัสดีครับอันนี้เป็นเล้า สำหรับ ไก่แจ้นะครับ พ่อแม่พันธุ์ไก่แจ้นะครับ เราจะไม่ปิดประตูเพราะปล่อยให้เขาได้ออกไปในช่วงเช้าช่วงเย็นเขาจะกลับเข้าเล้าเองนะครับ นี้เราจะพามาดูนะครับ เป็น ไข่เป็ดนะครับไข่เป็ดเทศนะครับเราทดลองมาให้ แม่ไก่แจ้ฟักนะครับซึ่งก็ใช้เวลาฟักประมาณ1เดือนนะครับ ถึง1เดือนครึ่งสำเร็จนะครับออกมานะครับก็จะเห็นว่า อยู่กับแม่ไก่นะครับ แม่ไก่ดูแลอยู่นะครับ แม่ไก่ดูแลอยู่เดี๋ยวพอแข็งแรงอีกสักนิดหนึ่งนะครับประมาณสัก5 ถึง 10 วันเราก็จะแยกออกไปนะครับเพราะว่าลักษณะการหากิน ระหว่างเป็ดกับไก่อาจจะแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวลูกไก่จะไม่แข็งแรงนะครับช่วงนี้ยังเพิ่งเอาลงมาจาก ตะกร้าที่ฟักไข่นะครับก็เลยยังให้อยู่กับพ่อแม่ให้อยู่กับแม่ ก็เรียกอะไรแม่บุญธรรมไปก่อนนะครับ แม่ไก่แจ้นะครับดูแลลูกอย่างดีนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปก็อาจจะได้ลองเอา ไข่ห่านนะครับหรือไก่หรือไข่ นก กระจอกไม่ใช่แก้ไขนก อะไรอะ <laughs> นกกระทานะครับมาลองให้แม่ไก่ฟักนะครับหรือว่าไก่งวงนะครับมาลองให้แม่ไก่ฟักดูนะครับเพราะว่า แม่ไก่แจ้เขาฟักเก่งนะครับเขา มีความชำนาญด้านนี้นะครับขอบพระคุณครับ พรศิริฟาร์มบ้านจำปาเชียงพิณอุดรธานี